สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ drivingplace channel รวมถึง Autoplace Thailand ด้วยครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่โรงงานเกตวอลมอเตอร์ประเทศไทยครับ วันนี้ทางเกตวอลครับเชิญสื่อมวลชนมาร่วมสัมผัสกับรายการผลิตรถยนต์ทั้ง สอง รุ่นครับที่ประกอบที่โรงงานแห่งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตแรกครับก็คือ Haval เอช หก ครับ รวมถึงรถยนต์คันนี้เลยครับ ที่เพิ่งออกจากรายการผลิตมาสดๆร้อนๆเลยครับ haval jolion Hybrid SUV ครับ พามายนโฉมเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการเปิดตัวในรอบ preview ก่อนที่จะประกาศราคาจำหน่ายจริงสู่ตลาดประเทศไทยครับในช่วงปลายปีนี้ครับ สำหรับตัว haval jolion Hybrid SUV ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ารถยนต์รุ่นนี้ครับจะมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรครับในเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆครับทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสารครับ เรามาดูมุมมองด้านหน้าครับ ของตัว Jolion ที่เขาว่าว่าเป็นสิงโตน้อยใจดีครับซึ่งเป็น เอส ยู วี รุ่นเล็กครับที่มีขนาดตัวถังย่อมเยาวกว่าตัว เอช หก Hybrid SUV รุ่นพี่ครับ ในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยโดยรวมเนี่ยเขาจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับตัว เอช หก ครับเป็นแพลตฟอร์ม Lemon รวมถึงช่วงล่างเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นระบบไฮบริดครับใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังสูงสุดของมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับตัวรูปลักษณ์เท่าที่มองก็ออกแบบถือว่าทันสมัยตกแต่งด้วยกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ครับเป็นสีดำตัดกับโครเมียมครับ ที่เขาเรียกว่า Star Matrix ตกแต่งด้วยสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมนะครับดูวิบวับดี ตัวกันชนนะครับ ดูรับกับตัวกระจังหน้านะครับเป็นชิ้นเดียวกัน ดูกลมกลืนดีนะครับตัวชายกันชน จะตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black ตัดกับเส้นคาดโครเมียมแล้วด้านหน้านะครับจะออกแบบชายล่างในลักษณะของ diffuser ด้วย นะครับ ตัวนี้ซ่อนกล้องไว้อยู่ด้านล่างโลโก้ Haval นะครับตัวชุดไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับรูปทรงค่อนข้างล้ำสมัยพอสมควรเลยครับ นะครับตกแต่งด้วยแนวเส้นสีน้ำเงิน นะครับ แนวเส้นสีน้ำเงินนี้จริงๆก็จะบ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็นไฮบริดด้วยนะสำหรับสีน้ำเงิน ต่อจากชุดไฟแบบ แอล อี ดี เนี่ยตรงนี้ค่อนข้างสวยงามครับ บริเวณกันชนเนี่ยจะเป็นชุดไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วยเสียดายครับที่ไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่าผมไม่มีกุญแจ มาดูด้านข้างตัวถังนะครับการออกแบบเนี่ยผมถือว่าเส้นสายเนี่ยดูค่อนข้างเรียบง่ายนะครับเส้นสายมีความคล้ายคลึงกับตัว เอช หก เล็กน้อยนะครับแต่ขนาดของตัวถังเนี่ยมันจะดูเล็กกว่าดูกระทัดรัดกว่านะครับซึ่งเหมาะกับการเริ่มต้นของผู้ที่ต้องการใช้งานรถ เอส ยู วี ในเมืองนะครับซึ่งมีขนาด Subcompact เอส ยู วี ครับถ้าเป็น เอช หก เนี่ยเขาจะอยู่ในตัวของ C segment เอส ยู วี ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า แต่ในเรื่องของตัวถังเนี่ยแม้จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัว Haval เอช ซิก ครับแต่ตัว Jolion เนี่ยเขาจะใช้แพลตฟอร์มร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหลักครับซึ่งเป็น Lemon แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มของ Great Wall ครับที่พัฒนาขึ้นสำหรับ เอส ยู วี ในยุคนี้ครับส่วนพื้นฐานของช่วงล่างเนี่ยมาใกล้เคียงกันนะครับแต่การ setup ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์สมรรถนะกันอีกทีหนึ่งในแง่ของการออกแบบนะครับทอดยาวมาจากด้านหน้าเนี่ยครับที่โดดเด่นด้วยชุดโครเมียมต่างๆรวมถึงชุดไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ด้านข้างชัดเจนนะครับ เอช อี วี บ่งบอกเลยครับว่ารุ่นนี้นะครับ ใช้ขุมพลังขับเคลื่อนแบบไฮบริดอ่าส่วนล้ออลอย ล้ออลอยในรุ่นนี้ครับที่นำมาโชว์ผมคาดว่าน่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับล้ออลอยจะเป็นแบบ two-tone สีดำตัดกับโครเมียมครับขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้ใช้ยางกู๊ดเยียร์นะครับสำหรับรุ่นที่นำมาโชว์ ด้านข้างตัวถังดูเรียบง่าย ตัวราวและหลังคาในรุ่นนี้จะเป็นแบบสีเงินนะครับเสาอากาศเป็นครีบฉลามและในรุ่นท็อปที่นำมาโชว์เนี่ยหลังคาจะเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับเป็นซันรูฟเต็มเลยนะครับเต็มบาน กุญแจเป็น smart key นะครับพร้อม push start รูปทรงของตัวถัง มันจะกึ่งกึ่ง เอส ยู วี ผสมกับตัว crossover หลังคาจะมีความลาดเท อ๋อด้านข้างตัวถังนอกจากล้อแม็กแบบ two-tone นะครับตัวดิสเองก็ให้มาเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับอ่ามาดูที่ด้านท้ายด้านท้ายนะครับจะเน้นตัวสปอยเลอร์นะครับเป็นแบบ two-tone ด้วย ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำแบบ piano black นะครับด้านท้ายออกแนวลาดเทนะครับบริเวณกันชนเนี่ยเขาจะออกแนวสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับ diffuser แล้วก็แต่งด้วยขอบโครเมียมผสมผสานความสปอร์ตกับความหรูหราเข้าไว้ด้วยกัน อีกจุดหนึ่งตัวนี้ครับเท่าที่มองนะครับทั้งด้านหน้าตรงกระจังหน้าแล้วก็บริเวณกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยรวมถึงฝาท้ายเนี่ยเขาจะติดตั้งมองภาพไว้ทั้งสี่จุดเลยเพื่อแสดงภาพในมุมมองของสามร้อยหกสิบองศาครับที่เป็นระบบกล้องเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ อ๋อฝาท้ายยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้ ตัวเบาะเองก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ถ้า เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็สามารถ ก็สามารถพับเบาะแถวที่สองราบลงได้ ชุดไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี รูปทรงตามนี้เลยครับก็ดูเก๋ดีดูทันสมัยดีแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยสำหรับไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ มาดูที่ขุมพลังขับเคลื่อนของ Jolion Hybrid เอส ยู วี ครับแน่นอนครับขุมกำลังโดยรวมเนี่ยต้องเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแน่ๆแหละนะครับโดยพื้นฐานของเครื่องยนต์จะเป็นแบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ถ้าเป็นตัว เอช ซิก เนี่ยจะมีเทอร์โบตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า จะจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์ ดี เอช ที นะครับซึ่งเป็นเกียร์ไฟฟ้า เดี๋ยวในแง่ของสมรรถนะการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันอีกครั้งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ครับชมภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ โดยพื้นฐานเท่าที่สัมผัสมีกลิ่นไอการออกแบบของตัว Haval เอช หก พอสมควรนะครับ ตัวห้องโดยสารโดยรวมเนี่ยครับเขาจะเน้นการตกแต่งแบบ two-tone ด้วยหนังนะครับ แล้วพร้อมกับสี rose gold รวมถึงสี piano black ครับ ประดับประดารอบๆห้องโดยสาร แผงแดชบอร์ดหุ้มด้วยหนัง มีผิวสัมผัสที่นุ่มนวลมีลวดลายสวยนะครับ แล้วก็การตกแต่งของเบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ two-tone เป็นหนังสีครีมตัดกับสีเทานะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีทอง อันนี้อันนี้เป็นกิมมิคของเขาเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับหุ้มหนังตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับ มาพร้อมระบบ multifunction ตัวหน้าจอนะครับเขาจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อต่างๆ ค่อนข้างครบถ้วนครับ ทาง Great Wall เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของลูกเล่น ไอ ที อยู่แล้ว รองรับ Apple CarPlay เล่น เอ็ม พี สาม รวมถึงเล่น JOOX ได้ด้วย อ่ะ อีกจุดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ จอนะครับ multifunction display เนี่ยจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงสถานะการทำงานต่างๆ บริเวณกระจกบานหน้าเนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ยเขาจะมีจอ Heads Up Display ครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ สะท้อนให้เราเห็นด้วยครับ ตัวระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา มีระบบกรองอากาศ สองจุดห้า ให้ด้วย แล้วก็มี wireless charge สำหรับวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลย ตัวปุ่มสวิตช์เกียร์เนี่ยคล้ายๆกับตัว Haval เอช หก ครับ จะเป็นบิดออกแนวล้ำๆดี ชุดเบรกก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีauto brake hold ให้ด้วย ตัวเบาะนั่งนะครับจะเป็นแบบ two-tone เป็นแบบหนัง รูปทรงตกแต่งรับกับ การออกแบบโดยรวมของแผงแดชบอร์ดนะครับ ตกแต่งด้วยหนังสีครีมตัดกับสีเทา แล้วก็เดินด้ายสีทองกึ่ง rose gold ครับ โดยรวมการออกแบบภายในเนี่ยก็ถือว่าออกมาในเทรนด์เดียวกับตัว เอช หก นะครับที่เน้นความหรูหราเน้นความทันสมัย แล้วก็เขาจะโดดเด่นในเรื่องของออปชั่นอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ นานาเนี่ยถือว่าใส่มาได้แบบค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ตัวนี้เน้นตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่ครับ มาดู ด้านหลังรถบ้าง ในไซส์ของ เอส ยู วี กึ่งกึ่ง subcompact มาลองนั่งด้านท้ายรถบ้างครับ ในเรื่องของขนาดตัวถังเนี่ย โอ้โห ผมดูด้านนอกแล้วเหมือนเหมือนจะเล็กกระทัดรัด แต่พอเข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าให้ความกว้างขวางได้ ดีพอสมควรเลยครับ พื้นที่วางขาเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับ การตกแต่งเบาะหลังเองก็เน้นรายละเอียดที่มัน เหมือนกับตัวเบาะด้านหน้านะครับ เป็นแบบ two-tone เดินด้ายสีทองมีสัญลักษณ์ฮาวาล ตัวที่เท้าแขนมีพร้อมที่วางแก้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ ช่องแอร์หลังด้วยบริเวณที่เท้าแขนด้านหน้า แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุด เมื่อรวมกับด้านหน้าก็จะเป็น สอง จุด นะครับ ว่าพื้นที่ห้องโดยสารนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะโปร่งโล่ง หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการพายลโฉมเป็นครั้งแรกแบบ preview ของ haval jolion Hybrid SUV ครับ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนนี้ครับ เราจะได้ทดสอบสมรรถนะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตาม drivingplace channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ